อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เชิญรับชมวิธีการหมักใบก้ามปูกันนะครับ เพื่อทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์ เป็นวิธีเพิ่มสารอาหารให้กับดิน และช่วยบำรุงต้นไม้ได้ดี เนื่องจากใบก้ามปูนั้นมีธาตุไนโตรเจนสูง เหมาะสำหรับการปรับปรุงดินในสวนผัก สวนผลไม้และพืชอื่นๆ ส่วนผสมง่ายๆก็มีใบก้ามปูแห้ง สาม ส่วน มูลวัว หนึ่ง ส่วน มูลไก่ หนึ่ง ส่วน น้ำหมัก อี เอ็ม หนึ่ง ขวด น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่ง ขวด กากน้ำตาล หนึ่ง ลิตร และน้ำ หนึ่ง กระป๋อง วิธีทำง่ายๆก็เททุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วก็นำใส่กระสอบหรือจะวางไว้ในหลุมก็ได้ ผูกเชือกปิดให้มิดชิด คอยกลับถุงหรือกลับกองทุกๆเจ็ดวัน ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะสามารถนำมาใช้ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์